จังหวัดปทุมธานีมีการประชุมคณะกรรมการอำนวยการแล้วก็คณะทำงานนะคะ โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 ค่ะ นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและคณะทำงาน โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 2/2565 ซึ่งกำหนดจัดในวันที่ 27 ตุลาคม 2565 เวลา 8:30 น.ที่ลานไซโรงพยาบาลปทุมธานีและกิจกรรมเดินวิ่งปั่นซึ่งกำหนดจัดในวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคมนี้เวลา 5:00 น.นะคะ ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ตามที่ศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนกำหนดจัดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 ตุลาคม เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ส่งเสริมให้มีกิจกรรมป้องกันโรคหลอดเลือดสมองนะคะ โดยร่วมกันจัดกิจกรรม 3 รูปแบบได้แก่กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมการให้ความรู้ในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง และการออกกำลังกายเดินวิ่งปั่น ในวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ